ความย่อแห่งพระไตรปิฎกเล่ม 4นะ ตอนนี้ก็ เป็นตอนเรื่อง เป็นตอนสั้นๆนะ โปรดพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อประทับณตำบลคยาศีสะพอสมควรแล้ว จึงเสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์ พร้อมด้วยภิกษุผู้เคยเป็น ชฎิล พันรูป ประทับอยู่ณเจดีย์ซึ่งประดิษฐานไว้ดีแล้วณสวนตาลหนุ่ม พระเจ้าพิมพิสาร จอมทัพแคว้นมคธพร้อมด้วย พราหมณ์ คฤหบดีชาวมคธ จำนวน 12 นหุต นหุตหนึ่งก็เท่ากับ 10,000 ก็ประมาณ 120,000 ได้สดับกิตติศัพท์ของพระผู้มีพระภาค จึงเสด็จไป และไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ในชั้นแรกพระผู้มีพระภาคทรงให้อุรุ เวงกัสสปะ ประกาศความที่ตนละเลิกลัทธิเดิม มาขอบวชว่ามีเหตุผลอย่างไร เพื่อทำลายทิฏฐิมนะของบุคคลบางคนก่อน แล้วจึงทรงแสดง อนุปุพพิกถา คือแสดงเรื่องทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม และอานิสงส์ของการออกจากกามโดยลำดับ แล้วจึงทรงแสดงอริยสัจสี่ พระเจ้าพิมพิสารพร้อมทั้ง คฤหบดี 11 นหุตคือ 110,000 ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบันบุคคล พระเจ้าพิมพิสาร กราบทูล ในการที่ทรงสมพระราชประสงค์5ประการคือ ขอให้ได้อภิเษกในราชสมบัติ ขอให้พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่แคว้นแคว้น ขอให้ได้เข้าไปนั่งใกล้ ขอให้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรม และขอให้ได้รู้ธรรมะของพระผู้มีพระภาค ครั้นแล้วกราบทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนา ประกาศพระองค์เป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะตลอดพระชนชีพ และทรงอาราธนาพระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เพื่อเสวยและฉันในวันรุ่งขึ้น ในวันรุ่งขึ้นที่พระผู้มีพระภาคเสด็จไปเสวยณ ราชนิเวศพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เมื่ออังคาสหรือว่าเลี้ยงถวายอาหาร เสร็จแล้ว พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงหลั่งน้ำจากพระเต้าทอง ถวายเวฬุวันป่าไผ่แด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข พระผู้มีพระภาคทรงรับแล้วเสด็จกลับ ทรงปรารภเหตุนั้นจึงประทานพระพุทธานุญาตให้มี อารามคือวัดได้ หัวข้อสารีบุตรโมคคัลลานะออกบวช สมัยนั้นสัญชัยปริพาชก อาศัยอยู่ณกรุงราชคฤห์พร้อมด้วยบริษัทปริพาชกหมู่ใหญ่ จำนวน250คน และสมัยนั้น สารีบุตรและโมคคัลลานะประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักสัญชัยปริพาชก ต่างทำกติกากันว่าใครได้บรรลุ อมตะธรรมก่อนจะบอกแก่อีกคนหนึ่ง สารีบุตรได้เห็นพระอัสสชิเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต มีความเลื่อมใสในความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยของท่าน จึงรอจนได้โอกาสก็เข้าไปถามถึงหลักธรรม ในศาสนาที่ท่านบวช ท่านก็กล่าวหลักธรรมเพียงย่อๆให้ฟังว่า ธรรมใดธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น สารีบุตรได้ฟังก็ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วนำมาเล่าให้โมคคัลลานะฟัง โมคคัลลานะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม จึงพากันไปลาปริพาชก250คน เพื่อจะไปบวชในสำนักพระบรมศาสดา แต่ปริพาชกเหล่านั้น ขอไปด้วยจึงพร้อมกันไปลาสัญชัยผู้ เป็นอาจารย์ สัญชัยก็ขอให้ช่วยการบริหารหมู่คณะก่อนถึง3ครั้ง แต่สารีบุตรโมคคัลลานะไม่ยอม คงลาไปพร้อมทั้งปริพาชกอีก250คน สัญชัยเสียใจจึงอาเจียนเป็นโลหิต เมื่อไปเฝ้าทูลขอบวชในพระพุทธศาสนาต่อพระผู้มีพระภาค ก็ได้รับพระพุทธานุญาตให้เป็นภิกษุ ด้วยเอหิภิกขุสัมปทา ครั้งนั้นคนสำคัญชาวมคธออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคเป็นอันมาก คนทั้งหลายจึงพากันติเตียนว่า เป็นปฏิปทาที่ทำให้สกุลวงศ์ ให้ขาดสูญ พระผู้มีพระภาคจึงทรงแนะนำให้ภิกษุทั้งหลายโต้ตอบว่าพระองค์แนะนำโดยธรรมมิใช่โดยอธรรม เมื่อมนุษย์ทั้งหลายจำนนต่อคำว่าธรรม และหาทางจับผิดที่ว่ามีอะไรเป็นอธรรมไม่ได้ ก็พากันเลิกติเตียนภายใน7วัน ต่อไปก็หัวข้อทรงอนุญาตให้มีอุปัชฌายะ สมัยนั้นภิกษุทั้งหลายไม่มีอุปัชฌายะ ไม่มีผู้ให้โอวาทสั่งสอนก็นุ่งห่มไม่เรียบร้อยมีอากัปปกิริยาไม่เหมาะสม เที่ยวไปบิณฑบาต เขากำลังบริโภคอยู่ก็ยื่นบาตรเข้าไปเหนือของบริโภคของขบเคี้ยวเป็นต้น บ้างก็ขอแกงบ้าง ขอข้าวสุกบ้างด้วยตนเองมาฉัน บ้างก็ส่งเสียงสูงเสียงดังในโรงอาหารเป็นที่ติเตียน พระผู้มีพระภาคทรงปรารภเหตุนี้จึงทรงอนุญาตให้มีอุปัชฌายะ ให้อุปัชฌายะตั้งจิตในสัทธิวิหาริกเหมือนบุตร ให้สัทธิวิหาริกตั้งจิตในอุปัชฌายะเหมือนบิดา ทรงสอนวิธีถืออุปัชฌายะซึ่งต้องเปล่งวาจาด้วยกันทั้งสองฝ่าย อุปัชฌายะแปลตามศัพท์ว่าผู้สอนหมายถึงผู้บวชให้และสั่งสอน สัทธิวิหาริกแปลว่าผู้อยู่ด้วยหมายถึงศิษย์ที่อุปัชฌายะบวชให้ หัวข้อทรงบัญญัติอุปัชฌายวัตร ครั้นแล้วก็ทรงบัญญัติอุปัชฌายวัตรคือข้อที่สัทธิวิหาริกจะพึงปฏิบัติชอบในอุปัชฌายะ มีการรับใช้การปฏิบัติตนต่อท่าน การช่วยจัดสิ่งต่างๆให้ท่าน ประมาณไม่น้อยกว่า100ข้อ หัวข้อทรงบัญญัติสัทธิวิหาริกวัตร ครั้นแล้วทรงบัญญัติสัทธิวิหาริกวัตรคือข้อที่อุปัชฌายะ จะพึงปฏิบัติชอบ ในสัทธิวิหาริกมีการสั่งสอนการสั่งสงเคราะห์ด้วยบาตรจีวร การพยาบาลเมื่อป่วยไข้การทำอะไรต่ออะไรให้ไม่น้อยกว่า100ข้อเช่นกัน ข้อทรงปรับอาบัติ อนุญาตให้ประณามและขอขมา ครั้งนั้นสัทธิวิหาริกไม่ปฏิบัติชอบในอุปัชฌายะเป็นที่ติเตียนจึงทรงบัญญัติพระวินัยปรับอาบัติทุกกฎ แก่สัทธิวิหาริกผู้ไม่ปฏิบัติชอบในอุปัชฌายะ แม้เช่นนั้นก็ยังมีสัทธิวิหาริกที่ไม่ปฏิบัติชอบ จึงทรงอนุญาตให้อุปัชฌายะประณามคือไล่ สัทธิวิหาริก ด้วยแจ้งให้ทราบด้วยกายหรือวาจาก็ได้ สัทธิวิหาริกที่ถูกไล่แล้วไม่ขอขมา จึงทรงอนุญาตให้ขอขมา และปรับอาบัติทุกกฎแก่ผู้ไม่ขอขมา สัทธิวิหาริกขอขมาแล้ว อุปัชฌายะไม่ยอมยกโทษให้ จึงทรงอนุญาตให้อุปัชฌายะยกโทษให้ อุปัชฌายะไม่ยกโทษให้ก็มี สัทธิวิหาริกจึงจากไปบ้างสึกไปบ้าง ไปเข้ารีตดีรถีบ้าง ทรงทราบจึงทรงบัญญัติพระวินัยปรับอาบัติทุกกฎ แก่อุปัชฌายะ ที่สัทธิวิหาริกขอขมาแล้วไม่ยอมยกโทษให้ ข้อทรงวางวิธีประณามให้รัดกุม สมัยนั้น อุปัชฌายะประณามหรือขับไล่สัทธิวิหาริกที่ปฏิบัติชอบ ไม่ประณามสัทธิวิหาริกที่ไม่ปฏิบัติชอบ ทรงทราบจึงทรงบัญญัติว่า สัทธิวิหาริกที่ปฏิบัติชอบไม่ควรประณาม ผู้ใดประณามผู้นั้นต้องอาบัติทุกกฎ สัทธิวิหาริกที่ปฏิบัติไม่ชอบ จะไม่ประณามไม่ได้ถ้าไม่ประณามต้องอาบัติทุกกฎ ครั้นแล้วจึงทรงแสดงองค์ห้าของสัทธิวิหาริกที่ควรประณาม มีขาดความละอายขาดความเคารพเป็นต้น และทรงแสดงองค์ห้าของสัทธิวิหาริก ที่ไม่ควรประณาม มีประกอบด้วยความละอายความเคารพเป็นต้น สัทธิวิหาริกที่ควรประณามแต่ไม่ประณามก็มีโทษ ถ้าประณามก็ไม่มีโทษส่วน สัทธิวิหาริกที่ไม่ควรประณามถ้าประณามก็มีโทษถ้าไม่ประณามก็ไม่มีโทษ ข้อทรงอนุญาตการบวชเป็นการสงฆ์ พราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อราธะขอบวช ไม่มีภิกษุรูปใดบวชให้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าใครลึกถึงอุปการะของพราหมณ์นี้ได้บ้างพระสารีบุตรตอบว่าท่านระลึกได้ว่าพราหมณ์ผู้นี้เคยถวายอาหารแก่ท่านทัพพีหนึ่งพระผู้มีพระภาคจึงสรรเสริญที่กตัญญู และมอบให้พระสารีบุตรบวชให้พราหมณ์นั้น โดยแสดงวิธีบวชเป็นการสงฆ์ที่เรียกว่ายัตติจตุถะกัมมะอุปสัมปทาคือการบวชด้วยกรรม มีการเสนอยติเป็นที่สี่ คือเป็นการเสนอยติขออนุมัติสงฆ์หนึ่งครั้ง เป็นการสวดประกาศฟังมติว่าจะคัดค้านหรือไม่อีก3 ครั้ง ภายหลังมีเหตุเกิดขึ้น คือผู้บวชประพฤติไม่เรียบร้อยและอ้างว่าไม่ได้ขอบวชพระบวชให้เองจึงทรงอนุญาตให้บวชเฉพาะแก่ผู้ ขอบวช ผู้บวชเพราะเห็นแก่ท้อง พราหมณ์ผู้หนึ่งเห็นว่าบวชแล้วกินอิ่มนอนหลับจึงออกบวช คันอาหารที่เขาถวายประจำหมดวาระ ภิกษุทั้งหลายจึงชวนออกบิณฑบาต จึงกล่าวว่าจะสึก เพราะคิดว่า จะบวชโดยไม่ต้องบิณฑบาตมีผู้ติเตียนว่าบวชเพราะเห็นแก่ท้อง พระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตให้บอกนิสัยสี่แก่ผู้บวชใหม่ นิสัยสี่คือ ปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตอันได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเพื่อซ้อมความเข้าใจกันก่อนว่า แม้ไม่ฟุ่มเฟือยแต่เป็นของพออาศัยดำรงชีพอยู่ได้ก็ต้องอดทน เช่นอาหารที่เที่ยวบิณฑบาตได้มา ผ้าที่เก็บตกมาประติดประต่อพอทำนุ่งห่ม ที่อยู่อื่นไม่มีก็ใช้โคนไม้ ยาอื่นไม่มีก็ใช้ ยาดองด้วยน้ำมูดเน่า ซึ่งปัจจุบันพบกันว่าเป็นยาปฏิชีวนะ